目を閉じて何も見えず
ถือเป็นข่าวเศร้าทีเดียวกับการเสียชีวิตของศิลปินคนดังชินจิ
悲し
ทานิมูระในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ชินจิ ทานิมูระเป็นศิลปินชาวเมืองโอซาก้าที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในฐานะสมาชิกวง Alice ร่วมกับทาคาโอ โฮริวชิด้วยรูปแบบการผสมผสานดนตรีแนวร็อกเข้ากับดนตรีแบบญี่ปุ่น โดยเขาเป็นนักร้องญี่ปุ่นรุ่นแรกๆที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลได้เดินทางไปเปิดคอนเสิร์ตในหลายประเทศทั้งจีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ สิงคโปร์รวมทั้งประเทศไทย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ชื่อเสียงของชินจิ ทานิมูระโด่งดังสุดๆกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าซูบารุ ซึ่งเป็นชื่อของกลุ่มดาวฤกษ์เพลเดสที่รวมเอากลุ่มดาวลูกไก่ไว้ด้วยโดยเขาเขียนเพลงนี้ขึ้นมาจากการมองดูดวงดาวระหว่างการไปเยือนมณฑลเฮยหลงเจียงประเทศจีน บทเพลงซูบารุได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนถูกแปลเป็นหลายๆภาษารวมถึงในบ้านเราในเพลงดาวประดับใจขับร้องโดยดอนสอนระเบียบ นอกจากเพลงซูบารุแล้วก็ยังมีเพลงที่ชื่อฮานะ ซึ่งแปลว่าดอกไม้ที่เขาประพันธ์สำหรับงานโตเกียวมิวสิกเฟสติวัลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ศิลปินวงสาวสาวสาวนำมาทำเป็นภาษาไทยในเพลงดอกไม้ของน้ำใจ ด้วยการเขียนของแอมเสาวลักษณ์ ปี สองพันสาม ทานิมูระได้จัดคอนเสิร์ตและมอบรายได้จำนวน สิบห้าจุดสามสี่ ล้านเยนให้กับองค์การกาชาดจีนที่ในตอนนั้นต้องเผชิญกับการระบาดของโรคซาร์กระทั่งต่อมาเขาก็ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์พิเศษประจำวิทยาลัยดนตรีร่วมสมัยแห่งเซี่ยงไฮ้ที่ผ่านมาทานิมูระได้เขียนเพลงให้นักร้องไต้หวันและฮ่องกงชื่อดังจำนวนมากทั้งเติ้งลี่จิน อลันทัม เลสลี่จางในวัย เจ็ดสิบสอง ปีแต่บทเพลงทานิมูระก็ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายและเขายังได้ร้องเพลงร่วมกับนักร้องคนสำคัญทุกยุคทุกวัยแม้กระทั่งวงไอดอลรุ่นหลานอย่าง เอ เค บี สี่สิบแปด ในช่วงที่ผ่านมานักร้องคนดังได้ขอหยุดพักรักษาตัวด้วยความหวังว่าจะกลับมาแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้งในปีหน้าแต่สุดท้ายเขาก็ต้องมาเสียชีวิตไปเสียก่อน